สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมโอวิธิวัฒน์นะครับ กับอาจารย์ น นาคราชนะครับ เราคือปรมัยเมศวรนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชมแล้วชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเราด้วยนะครับ
แล้วก็เขาเรียกว่ากดสับตะไคร้
Subscribe นะครับ ครับผม
กูกูพูดไม่เป็นแล้วว่ากูเราเราดู YouTube เขาจะบอกอะไรสับบอกอะไรสับสับทำไมว่าสับลูกตะไคร้เว้ยเออตลกกันนะเอาเป็นว่าถ้าชอบรายการ
Sub Subscribe <laughs> อ่ะ ครับผม
ดูเป็นเรื่องขำขัน
อ่า
อย่าลืมเว็บไซต์เรานะพิมพ์มาว่าปรมัยเมศวร
ครับ เป็นภาษาไทยเลยครับปรมัยเมศวร
อ่าภาษาไทยภาษาอ่าได้จะขึ้นเลยหรือว่าติดตามใน
ดอทคอม
YouTube แต่ถ้าว่าอยากจะดูแบบต่อเนื่องเลย
ครับ อ่า
ในเว็บไซต์เราก็ดูได้
ในเว็บไซต์ปรมัยเมศวรดอทคอม
อ่า
นะครับ
อืมวันนี้จะไปคุยเรื่องอะไรอ๋อ
ครับผม อ่า อ่า เรื่องของ การแก้ แก้เคล็ดดวง
ให้ดีขึ้นที่ติดขัด
ให้ดีขึ้น ใช่ครับเพราะว่ามีถามมาเยอะมาก
อืม อืมอืม
เรื่อง ทำไอ้นู่นก็ติดขัด ทำไอ้นี่ก็ติด เหมือนเราเคยพูดไปแล้วแหละ เรื่อง เรื่องของเรื่องของการแก้เคล็ดเนี่ย
ว่าต้องมาพูดแน่ใจว่าอันนี้เฉพาะกิจ
อ่าทีนี้เรื่อง
อืม
เรื่องของการเฉพาะกิจเนี่ยที่อาจารย์จะแนะนำเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์ อาจารย์ลอง ลองพูดให้ฟังหน่อยว่ามันมันเป็นยังไงบ้าง
คำถามเนี้ย โอ้เป็นเป็นคำถามยอดฮิตนะสำหรับคนที่เป็นครูบาอาจารย์คนเนี่ยจะถามว่าอาจารย์ขา
ครับ ครับ
อาจารย์ครับเมื่อไหร่ผมจะรวย
อ่า
เมื่อไหร่ผมจะมีเนื้อคู่ผมจะหนูจะมีผัวผมจะมีเมีย
ครับ
เมื่อไหร่ผมจะได้เลื่อนตำแหน่งเมื่อไหร่ผมจะได้บรรจุเมื่อไหร่ผมจะได้ขึ้นเงินเดือน
อืม ครับ ครับ
เป็นคำถามที่กูเบื่อตอบมากเลยโอ้ ตอนนี้เราก็มาพูดกันเรื่องการแก้เคล็ด
<laughs> ฮะ ครับ
บอกก่อนนะรายการปรมัยเมศวรแก้กรรมให้ใครบ่ได้ดอก
อืม
แต่แก้เคล็ดดวงชะตาพอได้อยู่แต่ถ้าแก้กรรมน่ะพระพุทธเจ้ายังแก้ไม่ได้เลยไม่มีทาง
อืม ไม่มีใครแก้ได้อ่า ครับ
ไม่มีใครไปล่วงเกิน บ่วงกรรมของกันและกันได้มีแค่แนะนำให้ไปทำบุญเพื่อวิ่งหนีเขาเท่านั้น
อืม อ่า ครับ
หนีไปให้พ้นเขาตามไม่ทันดวงชะตาก็ดีโอ
ฮะ
แต่ถ้ามึงหยุดทำเมื่อไหร่มึงหยุดนิ่งเขาเดินหามึงทุกวันนะ
ครับ
โดนปึ้งตกเลย
ครับ
บางคนถามโอมาใช่ไหม
ครับผม
พี่ถามอาจารย์ให้หน่อยได้ไหมทำไมช่วงนี้หนูทำค้าขายมันติดติดขัดขัดขายไม่ค่อยดีเลย
ครับ
ทำไมแบบ งานก็ไม่ค่อยดีเลยเจ้านายไม่ค่อยเมตตาเลยทำยังไงหลักการง่ายๆแต่อันนี้ต้องเข้าไปหน้าเขียงนะปลาในตลาดแล้วเขาเรียกว่าซื้อปลาหน้าเขียง
อืม ครับ <laughs> ครับ
เอาปลาช่อน
ครับ
เล็กใหญ่ไม่สำคัญเอาเก้าตัวไม่ต้องไปบงการเอาตัวนี้ตัวนี้นะ
ครับ
บอกเขาพี่เอาปลาเป็นเป็นเก้าตัว
อืม
พอซื้อมาบอกราคามาเสร็จห้ามต่อ
ครับ
เอาไปเสร็จปุ๊บใส่ถุงไปหาน้ำไปขวดหนึ่ง
ครับ
ไปกวดน้ำรดที่ตัวปลาช่อนเลยเก้าตัว
ครับ
ไอ้เทวดานพเคราะห์ทั้งเก้าเทวดาจำสติก่อนแล้วก็อธิษฐานว่าไอ้เริ่มต้นมาอธิษฐานว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้
ครับ
ไม่ต้องใช้คำว่าเทวดานพเก้านะไม่เอาอันนี้อธิษฐานเฉพาะนะ
ครับ ครับ
เอาปลาไปเก้าตัวไปนั่งอยู่ชายน้ำเอาน้ำมาหนึ่งแก้วหนึ่งขวดหรือหนึ่งขัน
ครับ ครับ
อุทิศกรวดไปที่ตัวปลาว่านะโมสามจบแล้วบอกข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ตำบลนี้อำเภอนี้อยู่บ้านเลขที่นะ
ครับ ครับ
วันนี้ข้าพเจ้าได้มีจิตอันเป็นกุศล
อืม
ได้มาถ่ายชีวิตปลาช่อนนั้นเพื่อถ่ายสิ่งไม่ดีกระจัดสิ่งไม่ดีที่เป็นเสนียดจังไรและอาถรรพ์
ครับ
และความคิดที่ไม่ดีกรรมทางวาจาของข้าพเจ้าขอให้มาลายหายสิ้นด้วยทานบารมีนี้นี่นะ
ครับ
จบแล้วมึงปล่อยไปเลย
อืม
แค่นี้
ครับ
แต่คำพูดไม่ต้องให้พูดซ้ำนะมันก็พูดทำนองนี้เพราะว่ามันอยู่ที่คำอธิษฐานเพราะเราจะให้สอนเป็นแนวทางไปอย่างนี้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแต่ละคนไปทำกรรมอะไรมาไว้ไง
ครับ อืมอืม
แล้วจำไว้นะ สาเหตุที่บางครั้งคนเวลาทำมาหากินแล้วติดติดขัดขัดการเงินไม่ค่อยคล่องงานไม่ค่อยเจริญค้าขายไม่ค่อยดี เชื่อผมเถอะครับ คุณเกิดกรรมทางวาจาเป็นหลัก
อืม
ที่ทำให้เราติดติดขัดขัด
ครับ
ประเด็นที่สองคือคุณอ่อนทาน
อืม
ในรายการปรมัยเมศวรจะเน้นมากเลยคือทาน
ครับ
ทานบารมีเนี่ยการให้ชีวิตคน การถ่ายชีวิตสัตว์
ครับ
การให้โอกาสคนการอภัยให้คนแม้กระทั่งอภัยให้คนเราก็ได้ทานบารมีนะ
อืม ครับ
ทำอะไรก็ได้ให้สัตว์หรือคนนั้นมีความสุข
อืม
เขาอยู่ได้ไปวันๆหนึ่งเขาอยู่รอดนั่นคือทานบารมีชั้นสูง การให้ชีวิตคนการให้โอกาสคนการถ่ายชีวิตสัตว์ที่ถูกจากการฆ่านั่นคือทานบารมีสูงสุดแต่การจบเงินให้วัด ต่างๆทำทานให้เงินต่างๆนั้นก็ทานเช่นกันแต่ทานที่ได้บุญสูงสุดคือทานถ่ายชีวิตสัตว์กับการให้คน
ครับ
ในสายปรมัยเมศวรในสายที่ฉันเรียนมาเนี่ย ครูบาอาจารย์แม้กระทั่งครูบาอาจารย์ท่านสอนหลายๆองค์ท่านสอนมาบอกว่า สาเหตุที่เลือกให้ในสายประสิทธิมานั้นปล่อยปลามันมีเหตุและผลโอ
ครับ
ปลาเป็นสัตว์ที่ปราดเปรียวว่องไว
อืม
เป็นสัตว์ที่แพร่พันธุ์ได้ง่ายเพราะไข่ในท้องทีแม่งเป็นร้อยๆใบนะ
ใช่ครับ
ท่านเอาเคล็ดเนี้ย คำว่าแพร่พันธุ์ได้เยอะกับปลาปลอดเปรียวเนี่ยดวงชะตาเราจะหนีเจ้ากรรมนายเวรได้ไวจะดีขึ้นขึ้นแต่ถ้าเราอ่อนมันจะหนกตกอีกเหมือนเดิม
อ๋อ อืม ครับ
และสายพิจิมาจะถืออย่างนี้คือใช้วัตถุมงคลที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทำให้
ครับ
ทำทาน
อืม
สวดมนต์นั่งสมาธิ
ฮะ
ทำแค่นี้จริงๆไม่ได้พิสดารอะไรเลย
แล้วไม่ไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมทำง่าย
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยปล่อยปลาก็ เราสอนกันว่าปล่อยปลากำลังวัน
ๆครับ
ร้อยสิบเจ็ดตัวบ้าง
ครับ
เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยบางเกิดก็ปล่อยปลาช่อนสองตัวใช่ไหม
ครับ
เราก็บอกเฮ้ยบางคนการเงินไม่พอเงินไม่ออกอยากอยากปล่อยเนี่ยบางทีปลาตัวนึงก็พอแล้ว
อืม
คือปล่อยอย่าให้ขาดสายในการทำทาน
ครับ
ต่อเนื่องเอาไว้วันไหนมีเงินก็ค่อยไปปล่อย กำลังวัน
ครับ
มีมากหน่อยก็ค่อยร้อยสิบเจ็ดแต่หลักการที่ปรมัยเมศวรสอนกรอบประกอบเขาทุกมงคลนะ สมมติไอ้เกิดวันจันทร์
ครับ
จะไปปล่อยปลาวันจันทร์ด้วยใช่ไหม
ครับ
ปลาช่อนสองตัว
ครับ
ปลาอะไรก็ได้กำลังวันให้ได้ให้ได้ให้ได้สิบห้าตัว
ครับ
แต่ถ้าวันจันทร์นั้นเดือนนั้นนั้นเองมีเงินเยอะ
อืม
ปลาจำวันเองไม่ต้องให้เอาปลาช่อนสองตัวกับปลาร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสิบเจ็ดครับ
ตอนนี้ปลาปลาช่อนสองตัวกับกับปลากับปลาร้อยสิบเจ็ดแล้วก็ต้องมีพานพุ่มดาวเรืองมาถวายพระในโบสถ์ด้วยนะ
ครับ
จุดธูปสิบหกดอกปิดทองเก้าแผ่น
ครับ
อันนี้คือพิธีใหญ่
ครับ
แต่ถ้าเป็นพิธีทั่วๆไปจะปล่อยกล่อมว่าโดยที่ว่าเราเบี้ยน้อยหอยน้อยไม่จำเป็นต้องร้อยสิบเจ็ดเนี่ย
ครับ
ปล่อยประจำวันเกิดของตัวเองปลาช่อนสองตัว
ครับ ครับ
ปลาประจำวันกรวดน้ำได้เทวดานพเคราะห์ทั้งเก้านั่นแหละแต่ถ้าวันไหนไปปล่อยไม่ตรงกับวันเกิดตัวเองปลาปลาประจำวันอย่างเดียว
ครับ ครับ ครับ
ก็อุทิศส่วนกุศลก็นพเคราะห์ทั้งเก้าเหมือนกันทำไปเพราะฉะนั้นคำอธิษฐานมันครอบคลุมหมดแล้ว
ครับ อ่า
ชีวิตเราก็จะดีขึ้นมันจะไปเกื้อกูลกับการใช้วัตถุมงคล
ครับ ครับ
ตอนนี้การแก้เคล็ดดวงเนี่ยมันมีเยอะโอ้
ครับ
บางทีมันต้องดูหน้างาน
อืม
คนเราทำเวรทำกรรมมาไม่เหมือนกันนะ
ครับ
ถามว่ารู้ได้ไงฉันรู้กันแล้วกันบางทีมองคนนี้ปุ๊บจะรู้เลยอ่ะคนนี้อาจจะต้องไปปล่อยปลาไอ้นั่นปลาไอ้นี่อย่างโอ้เนี่ยอาจจะไปปล่อยปลาตีนก็ได้ใช่ไหม
อืมอืม <laughs>
เอออย่างวันนั้นมันพี่น้องก็ถามอาจารย์ช่วงเนี้ยทำบริษัทไม่ค่อยรุ่งเลยงานติดๆขัดๆเลยผมปล่อยปลาอะไรดีอ่ะผมบอกว่าบ้านพี่นกอยู่ที่ไหนบอกเขาอยู่สุรินทร์
อ่าฮะ อ่าฮะ
เอาไม่มีแม่น้ำเชียว่าไม่มีเอางั้นพี่นกต้องไปทะเล
อ่าฮะ
ไปซื้อปลาโลมาปลาหัวขาวอ่ะปล่อยแล้วเก้าตัวรวยมันอยู่เอาบางทีบางครั้งบางคราวความเจริญของคนมันอยู่ที่ความใหญ่ของปลาด้วยนะ
<laughs> ครับ อ่าฮะ
เคยมีคนถามในรายการจำไม่ได้เหรอ
อ่าฮะ
ที่บ้านไม่มีปลาเลยอาจารย์ขายไม่ได้เลยกูก็เลยถามไม่ปล่อยซื้อซื้อมาปล่อยไม่ได้เลยหาแล้วอาจารย์ปลาพันก็ไม่มีปลาก็น่าเถียงมันก็ไม่มีผมตื่นสายแล้วตลาดหมดก็ถามว่า
อ่า
ชาวบ้านมีขายปลาโกไหมอ่ะ
อืม
ไม่ปลาโกก็ปลาล้าเนี่ยมึงไง
โดน
เออเดี๋ยว <laughs> ซื้อไปปล่อยแล้วถามอาจารย์ปลาโกปล่อยแล้วได้บุญได้ที่มึงอิ่มไงมึงก็ซื้อน้ำเต้าหู้คู่มาใช่ไหมไม่กินน้ำเต้าหู้มึงก็มาชงกาแฟกินไง
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเชื่อนะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ บางคนมันไม่ไม่น่าถามก็ถามโอ้แล้วเราเป็นคนปากไม่ดีด้วยใช่ไหมบางคนถามอาจารย์
เออ หยอกหยอกอาจารย์ก็หยอกเล่น
พานที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยผมจะเอาดอกไม้ธูปเทียนไปไว้ไหนอ่ะ
ครับ อ่า
กูก็เลยบอกเอาไปต้มพะโล้กินดิไอ้ฮา ลาเสร็จมึงเอาดอกไม้บูชาพระไอ้แค่ธูปเทียนมึงเอาไว้จุดบูชาพระมึงนั่งเถอะมาถามกูอีกนะว่าเอาไปทำอะไร
ครับ จริงจริงๆเรื่องอย่างเงี้ยพูดมาเยอะมากแล้วนะฮะเนอะก็คือก็คืออาจารย์ก็จะบอกตลอดนะครับ
ก็เนี่ยเวลากูว่ากูสอนก็ว่ากูปากจัดก็ถึงได้บอกว่า
อย่าง
พระเจ้าเนี่ยเขาให้หัวสมองเรามาเนี่ยสมันสมองเราทะลุมะพร้าวทุกวันนี้แม่งใช้แค่ถั่วลิสงแล้วก็มาบ่นว่าทำไมกูไม่รวยเพราะมึงไม่คิด
เออ อ่า อ่าฮะ
ใช่ไหม
ครับอย่างอย่างเรื่องเรื่องที่อาจารย์บอกว่าปล่อยปลาช่อนปล่อยปลาประจำวันแล้วก็มีพานพุ่มที่ปิดทององค์พระประธานอะไรพวกเนี้ยอันนี้อาจารย์เคยพูดไปแล้วนะครับลองลองย้อนลองย้อนกลับไปดูตอนต้นๆนะครับ
พูดบ่อยมาก แต่แต่ปลาช่อนเก้าตัวนี้เป็นการติดขัดเฉพาะเรื่องนะ
อ่าฮะ
อ่าติดขัดเฉพาะเรื่องตอนนี้ไม่มีอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าจะเน้นให้การงานเจริญรุ่งเรืองเนี่ย
ครับ
มันต้องขึ้นไปปิดทองยอดเขาหิมาลัย
<laughs> เอาอีกแล้ว
เอา <laughs> ไม่ใช่โบราณก็พูดไว้เขาบอกว่า ถ้าจะทำบุญต่ออายุเนี่ย
เออ
ให้ไปทำบุญอะไรก็ได้ที่มันยาวออกไปหรือมันสูงขึ้นไปอ่ะ
อ่าอ่า
กูก็มาพิจารณาดูแล้วหิมาลัยแม่งสูงสุด
ปะพรุ่งนี้ไปกันเลยไหม
<laughs> ทำอย่างนี้จำไว้นะ ถ้ารู้สึกว่า เราเจ็บเจ็บป่วยป่วยบ่อยๆ
อ่า
ให้ไปทำบุญแบบวัดไหนเขาสร้างถนนน่ะจบเงินตามศรัทธาเลยอธิษฐานไอ้เทวดานพเคราะห์เก้าเหมือนกันแหละ
อืม ครับ
ไปบริจาคท่านหรือถ้าประเคนท่านเลยได้ดึงหรือหยอดตู้หรือว่าวัดไหนที่เขาต่อไฟเข้าวัด
อืม อ๋อ
หรือวัดไหนที่แบบ
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาทำฉัตรอ่ะเขาทำฉัตรไว้บนยอดพระวันพระ
ครับ
คือฉัตรโบสถ์ฉัตรศาลาอะไรยอดอย่างเงี้ย
ครับ
มึงร่วมเลยเขาเลยร้อยครึ่งร้อยมึงได้เช่นกันนี่ทำให้ชะตาชีวิตยืนยาวเจริญยาวเลยโอ้
อืม อืมอืมอืม
วิธีแค่นี้
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องทำเยอะแยะมากมายเอาตามกำลัง
ไอ้เคส
ที่เรามี
ไอ้เคสที่ว่าปิดทองมันยอดเขาหิมาลัยหรือเอเวอเรสต์พวกนี้มันเป็นเคสส่วนตัวโอ้
อ่า <laughs> ครับ
กูไปแน่
ครับ
กูกล่าวว่ากูจะไปอธิษฐาน
<laughs> ก็ไปด้วยนะ
กูจะเอาไม่กู <laughs> กูจะเอาพระพุทธรูปไปวางมาบนยอดเขาหิมาลัย
<laughs> นาน
กูจะไปทำพิธีแล้วกูจะไปปิดทองว่าวันนี้ข้าพเจ้าได้องค์พระปฏิมากรอยู่บนยอดที่สูงสุดแล้วขอให้ราชาตาชีวิตของไอ้นอนาคราชเนี่ยจงล้นฟ้าจงสูงส่ง
อ่า <laughs> ครับ
ลงมาโดนตีน ชาวเนปาลกระทืบ <laughs> อ่ะมึงมีอะไรสงสัยจะถามไหม
อ่าอย่างอย่างเรื่องของการแก้เคล็ดเนี่ยครับมันมีอย่างสมมุติว่า อ่าลูกมีปัญหาแต่ว่าไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ พ่อแม่เหมือนเหมือนตอนนั้นที่อาจารย์เคยแนะนำมาเรื่องของการลอยลอยเคราะห์ลอยเคราะห์ที่ให้ใส่รูปเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดตัดเล็บตัด
อ๋อพ่อแม่พ่อแม่จะแก้ให้ลูกจะแก้ให้ลูกได้
ทำแทนได้ไหม ใช่ครับ
ก็ลูกมึงเปล่าอ่ะ
อ่าลูกเขา
อ๋อลูกเขาก็ทำได้ไงเชื้อสายไง
แต่แต่แต่ลูกเขาเนี่ยไม่ได้อยู่กับเขานะ
ไม่จำเป็น
พ่อแม่ทำได้ใช่ไหม
yes
ก็ต้องเราแล้วเรื่องเรื่องเล็บเรื่องอะไรก็ต้อง
ก็นี่ไงทุกอย่างมีทางแก้ไขถ้ารู้จักนอนนาคราช
อือฮึ ครับ
แอบทำอย่างนี้
<laughs>
มึงจะบอกนะ
ครับ
ลูกไปเรียนอเมริกาลูกไปเรียนต่างประเทศมึงไม่มีลูกติดบ้านเนี่ยมึงไม่ใช่พ่อใช่แม่นะ
อ่า อ่า อ่า
มึงจัดพานขึ้นมาเลยไอ้กระทงขึ้นมาใบหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วกูมั่นใจด้วยว่าเสื้อผ้าลูกเขาต้องมี
อ่า
มึงใช้รูปใบหนึ่งเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนเกิดลูกมึงลงหลังรูป
ครับ ครับ
เศษเสื้อตัวหนึ่งเศษกางเกงตัวอันหนึ่งนิดเดียวนะไม่ต้องเอามาทั้งตัวนะกระทงมันใส่ไม่ได้ลำจมเอาใส่ไป
ตัดมาอ่าอ่า ครับครับ ผมกำลังจะบอก
ในกระทงนั้นจะมีดอกดาวเรืองสองดอกเทียนเล็กๆสองเล่มเงินสิบสองบาทธูปไม่ใส่
ครับ ครับ อ่า
อ่า เอาเนี่ยในกระทงนะ
ครับ
ดาวเรืองสองดอกเทียนเล็กสองเล่มเงินสิบสองบาท
ครับ ครับ
เศษเสื้อ
ครับ
เศษเศษเศษกางเกงของลูก
ครับ
รูปถ่ายเขียนชื่อนามสกุล
ฮะ
ให้พ่อหรือแม่เนี่ยยกกระทงเนี้ยไปที่ชาแม่น้ำ
ครับ
ไปที่แม่น้ำแล้วจุดธูปสิบสองดอก
ครับ
อัญเชิญแม่พระคงคามาเป็นสักขีพยานว่าข้าพเจ้าชื่ออ้างสิทธิ์นะ
ครับ ฮะ
ถ้าพ่อปล่อยว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้เป็นบิดาของนายหรือนางคนนี้เกิดวันปีเกิดนี้วันนี้ลูกข้าพเจ้าได้เกิดเคราะห์กรรมนี้
อืม ครับ
ข้าพเจ้าเป็นบิดาหรือเป็นมารดาได้มากระทำการฝากเคราะห์ฝากกรรมกับแม่พระคงคาแทนขอให้เคราะห์โศกโรคภัยอาถรรพ์เสนียดอะไรต่างๆของนายหรือนางคนนี้
ครับ อืม
จงหมดสูญด้วยความเป็นบิดาด้วยความเป็นมารดาของข้าพเจ้าที่ห่วงใยในบุตร
ครับ อืม
เหมือนแม่พระคงคารักลูกแม่ไม่ทำลายลูกปักธูปปึ้งลอยไปเลย
ครับ ครับ
ไม่ต้องหันไปดูนะว่าไปไหนยังกระทงฟ้ำบอ
อ๋อ <laughs> อ่า
ไม่ต้องสนใจลอยแล้วลอยเลยพอลงไปปุ๊บจะฟ้ำช่างมันกลับลูกจะดีขึ้นแล้วแล้วแล้ว
ครับผม
แม่หรือพ่อเนี่ยวันรุ่งขึ้นน่ะ
อืม
ซื้อกับข้าวสักสามชุดอย่างต่ำ
อืม
ข้าวห่อแกงห่อข้าวขนมห่อหนึ่งน้ำขวดหนึ่ง
ครับ ครับ
ดอกไม้ธูปเทียนฟางปัจจัยเอาไปสักสามชุดไปวัดเลยไม่ต้องรอใส่บาตร
ครับ
เราจะได้ไม่ต้องพลิกว่าเช้าไง
ครับครับ
ก่อนเพลก็ไปถวายเลยสามองค์แล้วกรวดน้ำพ่อแม่จะทำว่าบุญกุศลที่ข้าพเจ้าซึ่งเป็นบิดาหรือมารดาของนายหรือนางคนนี้นี้
อืม
ได้ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์
ครับ
ขอบุญกุศลนั้นข้าพเจ้าขอน้อมนำและอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรของนายหรือนางคนนี้ซึ่งเป็นบุตรของข้าพเจ้านับแต่นั้นนี้ได้หยดลงสู่พื้นแม่พระธรณี
ครับ อืม
อ่าเจ้ากรรมนายเวรของลูกมึงก็จะได้
ครับ
ไปแก้เคล็ดลอยกระทงชะตาชีวิตลูกที่เคยติดขัดมันจะค่อยๆดีขึ้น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 นี่คือเคล็ด
อืม อ๋อ อ่าฮะ
สาเหตุว่าบางคนถามอาจารย์ เห็นอาจารย์เคยสอนไว้ว่า ข้าวใครกินคนนั้นอิ่มไม่ใช่หรือ
อืม
อ้าวอย่างนี้แม่มากินข้าวแทนลูกได้หรือไม่ใช่มันคนละกรณี
อืม
ไอ้สาเหตุที่พ่อแม่ทำให้ลูกได้ลูกทำให้พ่อแม่ได้มันเกิดจากสายใยและสายเลือด
อืม
ความรักที่บริสุทธิ์จิตที่บริสุทธิ์ที่มีให้กันนี่แหละตัวนี้แหละเป็นตัวเชื่อมโห
อืมครับ
เข้าใจไหมไอ้ส่วนว่ากินข้าวแทนกันไม่ได้มันใช้กับคนในนอกตระกูลเว้ย
ครับ ครับ
เหมือนมึงกับกูเงี้ย
อ่าฮะ
เราออกคนเราบอกไม่ไผ่ใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วอยู่ดีกูไปทำแทนมึงมันไม่ได้เต็มที่กูก็แค่แบ่งอุทิศให้มึงได้เท่านั้น
<laughs> อ่าฮะ ครับ
ก็ได้ส่วนหนึ่งแต่ถ้าทำให้ได้ผลต้องพ่อแม่ทำให้ลูก
อืม
ลูกทำให้พ่อแม่มันเป็นสายใยไงเขาเรียกว่าสายเลือดความผูกพันไงเนี่ยคือการแก้เคล็ดให้ลูก
อืม อืม ครับ
ปัญหาเนี่ยเราจะเจอบ่อยนะโอ้ที่ลูกไปเรียนต่อเมืองนอกลูกอยู่หอลูกทำงานอยู่ต่างจังหวัดพ่อแม่อยู่จังหวัดหนึ่งลูกมาอยู่กรุงเทพแล้วลูกแม่งเกิดปัญหา
อ่า ครับ ครับ
พ่อแม่ร้อนใจเนี่ยอารามรักลูกจะทำยังไงก็เขาไม่เข้าใจอ่ะ
อืมอืม
เนี่ยทำแบบเนี้ยง่ายๆแค่นี้เอง
ครับ
อืม
แล้วถ้ากรณีที่พ่อแม่ป่วย ลูกอยากจะ
ช่วย
ช่วย
ให้อายุยืนยาวให้ดูขึ้นแต่อันนี้บอกก่อนนะอันนี้บอกก่อนนะ
อ่าให้หายให้แข็งแรงขึ้นครับ ครับ
ไม่ใช่ไปทำตามที่ฉันบอกแล้วพ่อแม่จะรอดทุกคนนะ
อืมอืม
พวกนี้เราไม่รู้ล่วงรู้กรรมของแกหรอกว่าเราล่วงกรรมของพ่อแม่เราว่าพ่อแม่ทำกรรมอะไร
ใช่ครับ ครับ
<coughs> แต่ถ้าในกลุ่ม กูจะแนะนำให้ปล่อยเต่า
ครับ
สามห้าเจ็ดเก้า
ครับ
แล้วแต่เคสหนักเคสเบา
อ่า
ขั้นแรกเลยเอาเต่าก่อนตอนนี้เต่าที่มึงซื้อมึงต้องเข้าใจด้วยนะเว้ยมันเต่าบกกับเต่าน้ำเนี่ยหาบางทีไปเอาเต่าบกปล่อยเต่าน้ำตายห่าหมดเออตายหมดเอาดูแล้วกันเมื่อได้เต่ามาแล้วปุ๊บเนี่ย
อ่า <laughs> เรียบร้อยครับ อ่าฮะ
ให้เขียนชื่อนามสกุล
ครับ
ของพ่อแม่เราที่ป่วยอ่ะ
ครับครับ
ถ้าจะให้รอดตาย เขียนบนหลังเต่า
หลังเต่า
ถ้าจะแก้เคสที่พ่อแม่ติดขัดหรือมีปัญหาให้เขียนใต้เต่า
ครับ ท้องเต่า
อ่า
อืมครับ
เขียนไปนามคุณไปเสร็จปุ๊บให้เอาเต่าสามตัวมาขังไว้ในขังอ่อนนะ
ครับ
อุทิศกรวดน้ำเอากรวดน้ำอุทิศเลยใช้สิทธิ์คำว่าเป็นลูก
ครับ ครับ
ทำอุทิศอ่าถ่ายชีวิตแต่ละบอกบุญกุศลเนี่ยขอทานบารมีให้ต่ออายุ
อืม
ของพ่อพ่อของแม่ให้ยืนยาวถ้ากรรมนั้นเบาบางขอให้หายไปถ้ากรรมหนักขอให้เบาลงด้วยอาความยืนยาวของเต่าที่อายุยืนยาวนี้ขอให้พ่อแม่ข้าพเจ้าอะไรว่าไปกรวดน้ำแล้วไปปล่อยเลย
อืม ครับ อืม
แล้วคนสุดท้ายวันรุ่งขึ้นมันก็ต้องใส่บาตรด้วยเช่นกัน
ครับ
สามองค์ขึ้นไปแล้วก็อุทิศให้อ้างความเป็นลูกอุทิศส่วนกุศลนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรของพ่อแม่เราคนไหนที่ป่วย
อ๋อ ครับ ครับ
อาการจะค่อยๆดีขึ้นซึ่งวิธีนี้ในชาวปรมัยเมศวรนำไปค่อนข้างไม่ยอมไม่มีใครตายเลยนะ
<laughs> ครับ
แต่มากตายถ้าตายก็ไม่ทรมานโอ้ ตายสนิท
โอเค
เขาวนอีกแล้วอ่ะ
ครับพอดีแบตเหลือน้อยพอดีเลยสำหรับก็หลาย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 ประเด็นที่สงสัยกันอยู่ที่เคยถามถามผมมาผมว่าน่าจะเคลียร์แล้วล่ะนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวกลับมาพบกันตอนหน้าครับ
อ่าโอเคโอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการปรมัยเมศวรเพิ่งเป็นรายการใหม่ ขอแจมนิดนึง ขอฝาก
ครับ
รายการปรมัยเมศวร
ครับผม
เว็บไซต์ปรมัยเมศวรปรมัยเมศวร
ครับ
ดอท คอม
ครับ
ฝากไว้ในอ้อมใจฝากไว้ในสายตาคุณฝากไว้ในความคิดของทุกคน
ครับ ครับ ครับ
ถ้ารายการนี้มันมีเศษเสี้ยวที่เป็นสิ่งดีมีประโยชน์ต่อทุกคนมีประโยชน์ต่อครอบครัวคุณ
ครับ ครับ
ขอให้ติดตามขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นปัญหากำลังใจให้หน่อย